ดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Koonice Gamer กันอีกแล้วอ่ะ วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นเซิร์ฟ Lifeboat Ctf นะครับ อืม มันเขียนอยู่แบบนั้น นะ มันเกี่ยวกับเอาแบบว่า ก็คือไปชิงธง หรือขนแกะจากฝั่งตรงข้ามมาวาง ฝั่งตัวเองนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เอ้า โดนสีแดงดำไปแล้วหนึ่งคะแนน คะแนน วิ่งไป วิ่งไปชิงธง ชิงขนแกะสิ เออ ไปทางได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย เกือบเลี้ยวล่วง อุ้ยอุ้ยอึ๊บ เข้าได้แล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ เออ ได้เลย น้อยแน่ใยแมงมุม ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะ ก็เลยไม่ได้อัดบ่อยนะ เฮ้ย ไอ้สีดำๆนี้มันขนแกะนี่ว่า โอ้โห สีแดง เต็ม อือ วิ่งซิกแซก โอ้ย โอ้ย ร่วง เนี่ย capture wool from opposing side and place here เนี่ย ตรงนี้ให้วางสีเขียว มันจะบอกเองว่าให้วางสีอะไร นี่วางสี ม่วง แล้วถ้าสมมุตินี่เป็นฝั่งตัวเองใช่ไหมครับ เห็นบล็อกสีชมพูที่ผมชี้อยู่ไหมครับ ถ้ามันเป็นฝั่งตัวเองนะครับ มันก็ จะไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ นะ เดี๋ยวทำให้ดู จะเข้าฝั่งตัวเองไม่ได้นะ เอ้า มันเข้าฝั่งเราได้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย เนี่ย ไอ้บล็อกเนี้ย ถ้าเดินผ่าน ไม่สามารถเดินผ่านได้ เห็นไหมครับ มันจะ ไม่สามารถเข้าไปได้ แพ้แน่นอนนะตานี้ แป๊บหนึ่งดูก่อน อุ้ย โอ้เฮ้ย สีแดง ตบมันให้ล่วง นี่ ไม่ต้องเลย เย่ฆ่าได้แล้วคนหนึ่ง สวัสดี นี่ เอ้ย มันหนีได้แล้ว ไล่คิว ไล่คิว เดี๋ยวนี้ มันชิงธงฝั่งเราไปแล้วครับ ตบมันให้ล่วง ตบ ตบ นี่ฆ่าได้แล้วอีกคน ของมันล่วงไปด้านล่างเลย อืมกินขนมปังก่อน โอ้โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้กัด อือหือ โอ้โห ฝ่ายได้แล้วกัน ตบไปเรื่อยเรื่อย นี่นี่ เข้าไป อึ๊บ ไหนสีม่วง โอเค ได้ขนแกะสีม่วงมาเรียบร้อย เมื่อกี้เพื่อนตายนะครับ โอเค ลันเลย อึ๊บ อึ๊บ อึด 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 โอ้โห อึด เพื่อนคุ้มกันด้วย ดูก่อน โอ้ โอ้ ไม่มีใครตามมา โอเค เดี๋ยวทำแต้มให้ เอาสีม่วงมาแล้ว ปึ๊บ นี่ครับก็มันจะบอกให้วางสี เอ้า วางก่อน เย่ เอ่อ ผลสรุปนะครับก็คือ แพ้ แพ้นะครับ แพ้สีแดง จี จี ครับ จี จี ตาม จี จี อ่ะ เออ ลืมไป ลืมไปยังไม่ได้ล็อกอินที ขี้เกียจล็อกอิน ปึ๊บ หลุด นั่นไง แล้วก็เรือเซิร์ฟเวอร์ restart อีกที ปึ๊บ นี่ครับ ดู ไอ ดี ได้เลยนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ให้ด้านล่างคลิป มา มาเริ่มเล่น โอ้ แหลก ไปเลย อ่า เราได้อยู่สีแดงนะครับ ก็ต้องไปชิงธงฝั่งสีเหลือง อ้าว ได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยว วางสีอะไรแล้ว อ๋อ ต้องไม่เอาสีดำ สีดำทางนี้สินะ ตึ๊ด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  เอ้ยเพื่อน ตึ๊ด ตึ๊ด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  โอ้ โอ้ บุกครับ บุก บุก เออเพื่อนดีมากที่ต่อ เราจะได้วิ่งขึ้นไปได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ร่วง ไม่นะ ไม่ เราจะไม่มาจบตรงนี้เด็ดขาด yes น่า เข้ามาได้แล้ว นะครับ แล้วก็มาเอา ขนแกะสีดำ เอามาหกสิบสี่เลย แล้วก็ชุดเกราะ นะ เตรียมตัวทำแต้มให้ฝั่งเราได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ยหวัดดี อี โอ้ย โอ้ อุ้ย อยู่บนบ้านฝั่งมันเลย โอเค ไปละ เอาเฮ้ย กำแล้วไง กำแล้วไง ไม่กำเว้ย โอ้ย ใครตีหนู ไม่มายุ่งแล้วเว้ย รีบกลับฐานด่วน เพื่อนทำไร ทำไรก็ช่างเถอะ เราก็รีบ เอาขนแกะไปวางเร็วที่ เออ ให้ อย่าโดนแย่งแล้วมันเอาไปวางเอง เดี๋ยวช่างเถอะ ทีมเราก็ได้นะ ดึงดึง เอาเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย ไปเลยนะ แน่นอนครับ โอ้ไม่วางอ่ะ วางดิ โอ้วางเองก็ได้เลย เอ้ามึงออกดีไอ้คุ้ย เนี่ยถ้ามีคำหยาบขอไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย What the fuck เฮ้ย ไอ้นี่ ออกดิ ไม่ออกเราจะวางยังไง เฮ้ย ออกดิเว้ย อ้า เออ แพ้แน่นอนครับ มันไม่ยอมออก อยากแบนมันทิ้งจริง มึงก็วางดิ โอ้ เออ วาง ออกมาดิ หรือไม่ก็ เย้ แพ้แล้วครับ แพ้แล้วมันเพิ่งมาวาง โอ้โห อือหือ แพ้แล้วเพิ่งวาง มันชื่ออะไรล่ะ เดี๋ยว เอาไปคะอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย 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 จำมาจาเลยชื่อนี้ ทำทีมแพ้ ไอ้ชั่ว มานี่ ตบ เออ ทำทีมแพ้ อื้อหือ เซ็งเลย มาเล่นกันต่ออีกรอบนะครับ คลิปหนึ่งเล่นสามรอบพอ โอเค ตอนนี้ได้อยู่สีฟ้า อืม ปึ๊บ มีคน สีฟ้ามีสิบเก้าคน อ๋อ สิบแปดแล้ว เราก็จะวิ่งไปเอาขนแกะตามเคย เฮ้ย บล็อกเหล็ก ไม่เอา ตืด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  ว้าว มีทางเรียบร้อยครับ แหลมเลย เอาเฮ้ย ไม่แหลมแล้วมั้ง โอ้ what โอ้ เพื่อนเราก็เข้าไปในนั้นละ เฮ้ย อุ๊บ อื้อหือ ร่วง เราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ ตืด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  เร็วไหมล่ะจ้า อาบากาเฮซาตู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  เอาเพื่อนเรามาแล้วเหรอ โอ้ช้าเกินเพื่อนแย่งเลย ช่างมันเลยเอาสีนี้อะ เอ้า อะไรมันเนี่ย ตืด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  เย้ได้หนึ่งแต้มแล้ว งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปชิงฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน เอ้ยเราสีฟ้านะเว้ยทำไมไม่ตบอ่ะอุ๊ยไม่น่าพูดเลย เฮ้ยวิ่งดิวิ่งโอ้โอ้ เออ โอ้ย ไป เข้าไป อ่า นี่สีม่วง โอเค ได้สีม่วงแล้ว เอ้า สีม่วงหาย อ้าว ชนะแล้ว เย้ ชนะแล้ว จีจี เย้ นะเรา เย้ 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 เออ เย้ครับ นะ นะครับ นะ อย่างสวยงามมั้ง โอเคนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ แต่ถ้ายังแคร์ก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย